โอ๊ย ใจไหม ขนลุกอะ อุ้ย ใกล้แล้วค่ะแม่แม่ อุ้ย อุ้ย ใกล้แล้วค่ะแม่แม่ ใกล้แล้ว อุ้ย เอ้ย
เค็มหลายไตบ่ดี
อุ้ย เห็นขาแล้ว อุ้ย เห็นหัวแล้วค่ะ หัว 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 อุ้ย ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้ว โอ้ย เอ้ย ใกล้แล้ว ออกแล้วลูกพี่แดนออกแล้ว เอ้ย โอ้ย เอ้ย ดีใจจังเลย โอ้ย น้ำตาไหลเลย อ้า น้ำตาไหลเลย โอ้ย ดีใจมาก โอ้ย ออกแล้ว โอ้ย ดีใจ เฮ้ย โอ้ย โมนา ออกแล้วลูก โอ้ย
พอไหม พอไหม
ออกแล้ว ออกแล้ว โอ้ย ดี